สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็จะเอาสรุปเลข ล่างนะคะ เลขล่าง เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1 กรกฎาคม 2567 เอามาให้ท่านผู้ชมพิจารณา กันนะคะ ข้อมูลเลขล่างนะคะ เลขล่างเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ 3ตัวนี้นะคะ3ตัวนี้อาจจะมา1ตัวนะคะ หรือไม่อาจจะมา2ตัวก็ได้นะคะ โดยเฉพาะเลข79นะคะ79เด่นล่างนะคะ เด่นล่างก็มี69 60 79ระวัง70โดยเฉพาะเลข79นะคะ ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดู เลขเด่นงวดนี้3ตัวนี้ต้องเข้าตัวใดตัวหนึ่งเนาะ5 6 7นะคะ ต้องเข้าตัวใดตัวหนึ่ง5 6 7ต้องเข้าตัวใดตัวหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะเลข79เนาะ ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณา ถ้าเด่น5นะคะถ้าเด่น5ถ้าเด่น5นะคะ0525 6595นะคะถ้าเด่น5อันนี้แอดเอา เลข เด่นเลข5นะคะเลขเด่น5 เลขเด่น5นะคะ เอามาให้ท่านพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เด่น5 6 7นะคะเลขท้ายนะคะเลขท้าย มาดูเลขท้ายตัวนี้นะคะ นี่ค่ะเด่น5 6 7หรือ7นะคะหรือ7มา 100% นะคะนี่7มา 100% นะคะ7มา 100% ก็มี79 70 74แล้วก็76นะคะ ส่วน6มารองลงมาจาก7นะคะเลขท้าย แอดเอาเลขท้ายมาให้ท่านพิจารณานะคะ ถ้าเลขท้ายก็เป็นเลข69 60 64นะคะ แต่ว่าเลข79เป็นเลขที่เด่นที่สุดนะคะเลข79แอดเอาเลขท้ายมาให้ท่านพิจารณานะคะ มี7นะคะ มี6แล้วก็มี5นะคะ มี7 6แล้วก็5 สองตัวรัฐบาลเด่น4เด่น8อันนี้ของ เลขเด่นประชานิยมนะคะประชานิยม แอดเอาเลขท้ายเลขเด่นท้ายนะคะเลขเด่นท้ายมาให้ท่านผู้ชมพิจารณา ที่ว่าเด่น5นั้นก็มี4 5นะคะของประชานิยม45กับ85นะคะ แอดเอาเลขท้ายนะคะมาให้ท่านพิจารณา แต่ของประชานิยมนี้เขาเด่น4เด่น8นะคะ อันนี้เคยเข้าเสมอนะคะ เข้าบ่อยโดยเฉพาะเลข82เนาะ เรามาดูเลข82นะคะของประชานิยมซึ่งเป็นเลขท้ายเนาะ เป็นตัวรอง บนเขาเด่น0กับ9แต่ว่าล่างแอดเอาเลขท้ายมานำเสนอ ล่างเขาเด่น4กับ8นี่ค่ะ แต่ว่าแอดคิดว่า4เป็นบน8เป็นล่างนะคะ8เป็นล่าง มาดูเลข10เซียนนะคะแอดเอาเลข10เซียนมาให้ท่านพิจารณา รู้สึกว่า8จะมาแรงเนาะ สรุปเด่นให้รางวัลที่1เด่น4 8เหมือนกับประชานิยมเนาะ ส่วนเลขท้ายเด่น2แล้วก็8อันนี้ของ10เซียนนะคะ แอดก็เอามาให้ชมที่มีหลัก5นะคะ มี85กับ25เนาะ ถ้าของประชานิยมก็มี85นะคะ มี85กับ45เนาะ นี่คือเลข ท้ายนะคะเลขท้ายที่ติด5แต่ว่า7มา 100% นะคะ7มา 100% หรือจะเป็น75เนาะบัดนี้เนาะ ก็ต่างกันเนาะ ประชานิยมกับติ๊กฮีโร่มาต่างกันเนาะ ติ๊กฮีโร่เข้ามา7เนาะ ติ๊กฮีโร่เขาเด่น7นะคะ เด่น7เด่น6เด่น5อันนี้เลขท้าย แต่ว่าประชานิยมนั้นเด่น4นะคะ เด่น4เด่น8ก็เอาไปพิจารณาก็แล้วกันนะคะ แอดก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ให้ท่านลองเอาไปพิจารณาดูดีๆนะคะ เพื่อ ท่านจะมีโชคนะคะ เลขเด่นเลขท้าย ประชานิยม เด่น 4 เด่น 8 นะคะ คลิปเมื่อกี้นี้เอาบนมาให้ท่านชมนะคะ บนเด่น 4 เด่น 8 นะคะ ของ 10 เซียน แต่ว่าเลขท้ายเขาเด่น 28 นะคะ 10 เซียน ประชานิยมนี้เด่น 4 เด่น 8 เหมือนกัน แต่ว่าของเขาเอามาลงล่างนะคะ เอามาลงล่าง แอดก็เลยเอามาให้ท่านพิจารณา 4 ตัวนี้ อาจจะเข้าทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นเลขล่างงวดนี้ 7 มา 100% 7 มา 100% รองลงมาก็คือเลข 6 แล้วก็เลข 5 นะคะ 7 มา 100% อ้างอิงจากติ๊กฮีโร่นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ